อย่าตายนะกราฟภาพเดจาวูอย่างกระตอนหนวดขาวตายยังไงอย่างนั้นเลยครับตัวสลับตำนานจะเป็นยังไงในภาคนี้กันแน่ครับเนี่ยกับการระเบิดพลังฮาคิสุดโหดของพลเรือโทกราฟและคุซันในการปะทะกันครั้งนี้มารับชมไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final แล้วครับสำหรับมังงะพีตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่เรื่องราวเนื้อหาที่ทำให้แฟนวันพีซใจหายใจคว่ำลุ้นนะครับใจคอไม่ดีกันทั้งนั้นเลยนะกับสถานการณ์ที่กราฟปะทะต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำทั้งเกาะเลยนะครับผมทั้งเกาะเลย <laughs> แล้วต้องบอกว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีสำหรับกราฟสักเท่าไหร่นะอ่ะก็เดี๋ยวมารับชมเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวในการอัปเดต final ครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้างนะเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่กองทัพเรือสาขา จี หนึ่ง ครับก็จะเป็นอู่เก็บซากเรืออยู่ที่บริเวณชายฝั่งนั่นเองครับก็มีการพูดขึ้นมาครับว่ากระสอบเรือรบอย่างนั้นเหรอแบรนด์นิวกำลังอธิบายให้จังโก้กับฟูลบอดี้เข้าใจนะครับผมว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรครับโดยเราจะเห็นว่ามีเรือสองลำเนี่ยมันบุบบูบี้ไปหมดเลยนะเป็นเรือรบสองลำที่สภาพโคตรเยินอะนะมีคำอธิบายครับว่าไอเรือรบพวกนี้เนี่ยถูกใช้แทนกระสอบทรายเรือที่อยู่ในอู่นี้เนี่ยถูกทำลายถูกต่อยอย่างต่อเนื่องเลยจังโก้กับฟูลบอดี้ก็ถามกับแบรนด์นิวครับว่าแล้วใครเป็นคนทำล่ะแบรนด์นิวก็บอกครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นผลงานของพลเรือโทกราฟในสมัยที่กราฟเนี่ยยังหนุ่มๆอยู่ครับมันเป็นกิจวัตรประจำวันของกราฟมาหลายทศวรรษเลยครับแม้แต่กระทั่งตอนนี้ก็ตามทีนะจังโก้ได้ถึงกับเวยนะฮะอะไรนะตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหรอ ฟูลบอดี้ก็ถามครับว่าอ้าวแล้วทำไมเรือถึงมีสองลำล่ะแบรนด์นิวก็เลยบอกครับว่าเรืออีกลำนึงเนี่ยเป็นของพลเรือเอกอาโอคิยินั่นเองครับโดยสองคนนี้เนี่ยใช้เรือรบเป็นกระสอบทรายและก็มีกฎเหล็กด้วยครับว่าห้ามใช้ฮาคิหรือว่าพลังพิเศษจากผลปีศาจในการต่อยเรือรบเหล่านี้นะนี่แหละคือความแข็งแกร่งของเหล่าวีรบุรุษที่ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆหรอกนะเหตุการณ์ตัดมาที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึครับโดยตอนนี้เราจะเห็นว่าซาฮวนวูฟเนี่ยหัวทิ่มทะเลไปแล้วครับ โดนกราฟเล่นงานนะคือซาฮวนวูฟเนี่ยโดนเล่นงานแซบปิวเลยนั่นเองครับผมแบบปิวออกจากเกาะแล้วก็จมน้ำทะเลไปเลยนั่นเองครับผมกราฟคือโคตรโหดเลยนะแล้วก็มีเสียงโบกเวกโวยวายจากพวกแบบน่าจะเป็นลูกกระจอกของกลุ่มหนวดดำนะครับว่าเฮ้ยเร็วเข้ารีบไปช่วยเขามาเร็วเดี๋ยวเขาหายใจไม่ออกนะซึ่งไอเหล่าลูกกระจอกก็งงๆเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะไปช่วยซาฮวนวูฟไซส์ยักษ์ใหญ่ขึ้นมายังไงอะไรแบบนี้นะตอนนี้ครับวัดก็ช็อตครับทำการดื่มเหล้าเข้าไปอึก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 นะครับแล้วก็บอกว่าฮึวีรบุรุษในตำนานอย่างนั้นเหรอแล้ววัดก็ช็อตนั้นก็ทำการพ่นไฟโจมตีใส่กราฟด้วยท่าเตาหลอมเพลิงครับแต่กราฟเองก็หยิบพวกเหล่าโจรสลัดที่โดนเล่นงานสน่วมไปนะครับผมสามคนครับกราฟนี่แม่งหิ้วขึ้นมาอย่างกับหิ้วตุ๊กตานะผม เอาไอ้พวกโจรสลัดเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นโล่ป้องกันไฟที่โจมตีมาจากวาโก้ช็อตนั่นแหละครับและกราฟเองเนี่ยก็ทำการเหวี่ยงโจรสลัดเหล่านั้นเนี่ยไปโจมตีใส่ศัตรูครับทำให้ปิซาโร่นะครับผมที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีร่างกายเป็นเกาะอยู่นะเพราะว่ามันหลอมรวมกับเกาะอยู่เนี่ยก็บ่นๆนะครับว่าโอ้ยมันร้อนเหลือเกินแกเร็วมากเลยเจ้ากราฟนี่แกวางแผนจะทำลายเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึได้ยังไงวะเหล่าโจรสลัดคนอื่นๆครับผมที่โดนผลกระทบจากไอโจรสลัดลูกไฟที่กาปามาเนี่ยครับแต่ละคนก็วิ่งหนีกระเจิงอะไรกันไปครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันร้อนมันรุนแรงมากนะพวกเราลูกกระจอกก็บอกครับว่าถ้าให้เมืองเสียหายต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยผู้บัญชาการทีได้ฆ่าพวกเราแน่ๆทำไมกราฟมันเก่งมันน่ากลัวแบบนี้วะเนี่ยส่วนทางด้านเรือของกราฟครับตอนนี้ก็มีการรายงานมาจากเรือครับว่าพลเรือโทกราฟพวกเราพลเมืองที่ถูกจับกุมและทหารเรือที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยออกสู่ทะเลแล้วก็เป็นคำรายงานจากคุจากุนั่นเองครับส่วนทางด้านทาชิงิเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าอุ้มแล้วก็ประคองฮิบาริอยู่นะครับโดยก็มีการพยายามที่จะละลายน้ำแข็งที่ปกคลุมตัวฮิบาริอยู่นั่นเองนะส่วนพลเมืองที่ได้รับการช่วยเหลือมาเลยครับเออก็มีบางคนเหมือนกันนะครับที่เป็นห่วงโคบี้นะครับว่าโคบี้เนี่ยจะยังโอเคอยู่ไหมเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะคุจากุก็รายงานกับกราฟต่อไปครับว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถออกเดินทางได้ตลอดเวลาเลยนะครับกราฟก็บอกครับว่าโอเคโคบี้กรูดเฮลเมมโปพวกเรากลับกันได้แล้วกราฟก็บอกต่อไปครับว่าตามที่คาดไว้เลยเนี่ยที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึแห่งนี้เนี่ยพวกโจรสลัดเนี่ยมันมีกำลังมากแล้วก็โผล่กันมาแบบไม่สิ้นสุดเลยแต่คุซันครับผมที่โดนเล่นงานจากตอนก่อนเนี่ยคุซันก็ลุกขึ้นมาครับก็มีสภาพเยินเหมือนกันนะ ตอนก่อนนี่คือโดนโจมตีไปทีนึงนี่สภาพเยินหนักเหมือนกันนะคุซันบอกครับว่านี่ผมก็บอกคุณไปแล้วนี่นาว่าผมเนี่ยให้คุณไปไม่ได้หรอกนะครับตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าเหล่าทหารเรือที่ต่อสู้อยู่ในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยมีสี่คนนะครับผมเออพอเห็นภาพจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่ามีสี่คนนะก็จะมีโคบี้นะครับมีกราฟมีปิ้นกรูดครับแล้วก็มีเฮลเมมโปด้วยนะเฮลเมมโปก็ออกแนวโวยวายเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรที่จะออกจากเกาะไปพร้อมกับคนอื่นก่อนหน้านี้นะแล้วพอเจอศัตรูรายล้อมแบบนี้เนี่ยเขาจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนปิ้นกู๊ดถามกับกราฟครับว่าเออคุณกราฟครับผมเองเนี่ยก็เป็นอนาคตของทหารเรือใช่หรือเปล่าครับแต่กราฟไม่ตอบจ้ากราฟคุยกับคุซันนะครับว่าเฮ้ยคุซันแกยังต้องการจะต่อสู้ต่ออย่างนั้นเหรอส่วนโคบี้ครับบอกครับว่าให้ระวังพวกเหล่าผู้บริหารของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไว้ด้วยนะก็เรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่เนี่ยคนพวกนี้ก็โดนลายล้อมอยู่นั่นแหละครับกราฟบอกครับว่าเฮ้ยฟังนะทุกคนให้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดไปที่ชายฝั่งเลยนะพวกเราเนี่ยไม่เป็นอะไรหรอกแล้วก็อย่าตายซะละโอเคนะครับผมทุกคนก็มีการตอบรับคำสั่งของกราฟนะโคบี้ก็วิ่งเลยครับผมสับตีนแตกอะไรกันไปครับแต่ว่าในระหว่างที่โคบี้วิ่งอยู่นะครับผมก็พบเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังโดนโจรสลัดทำร้ายครับโคบี้ก็บอกฮะอะไรเนี่ยไม่นะยังเหลือพลเมืองที่ถูกลักพาตัวอยู่อีกอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณเองอ่ะโคบี้ก็ยังมีการคิดในใจด้วยนะครับว่าเออก็ยังโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยที่เราเนี่ยยังไม่ได้ออกจากเกาะไปซะทีเดียวนะจะได้ช่วยเหลือคนได้อะไรแบบนี้นะกู๊ดครับตะโกนด่าโคบี้เลยว่าแก เจ้าบ้าเจ้าโง่มันเป็นกับดักเว้ยซึ่งปรากฏว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโจรสลัดครับเป็นตัวล่อนั่นเองนะทำให้จังหวะนั้นเองครับโคบี้ตกอยู่ในอันตรายครับชิริวหาจังหวะจะโจมตีครับทำให้กราฟเนี่ยมารับการโจมตีอันนั้นเอาไว้แทนครับแล้วต้องบอกว่าโคตรสยองครับผมและชิริวเนี่ยแม่งดาบแม่งยาวใหญ่จังวะ แทงซะเกือบมิดด้ามมาแทงกลางพุงกราฟเลยกราฟเพิ่งจะบอกว่าทุกคนอย่าตายแต่ประเด็นคือกราฟคนเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกอีโคบี้มึงเป็นภาระกราฟเหลือเกินนะ <laughs> กราฟบอกคนอื่นอย่าตายแต่ตอนนี้กราฟกูเสี่ยงตายและแม่งโดนแทงน่ากลัวซะขนาดนี้นะโคบี้นี่ตกกระจายเหวอเล็กน้อยถึงปานกลางครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมึงไม่ต้องงงเลยมึงในตัวภาระเลยโคบี้ <laughs> แต่กราฟครับผมถึงแม้ว่าจะโดนแทงแล้วแบบดาบปักคาตัวกันสักขนาดนั้นครับกราฟรวบรวมพลังไปที่หมัดแล้วก็ต่อยหน้าชิริวไปจังๆครับผมทำเอาชิริวเนี่ยนอนกองไปกับพื้นเลยครับตอนนี้ก็มีเสียงฮือฮาด้วยนะครับว่าชิริวเนี่ยสามารถแทงมนุษย์เหล็กอย่างกราฟได้เนี่ยแสดงว่ากราฟเองเนี่ยก็อ่อนแอลงแล้วสินะทั้งปิ้นกูดแล้วก็เฮลเมมโปตกใจมากครับกับภาพที่พวกเขาเห็นครับกราฟก็ตะโกนบอกทุกคนครับว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นไรหรอกฉันยังโอเคดีอยู่ทุกคนรีบไปที่เรือซะโคบี้ก็ร้องจากเลยครับว่ามันเป็นความผิดของตัวโคบี้ครับพลเรือโทกราฟเนี่ยต้องมาปกป้องเขาแล้วก็เลยต้องมาโดนโจมตีแบบนี้นะกราฟก็บอกโคบี้ครับว่าเฮ้ยอย่าไปคิดมากนะไอคนพวกนี้เนี่ยมันเล็งเล่นงานฉันแต่แรกอยู่แล้วเว้ยและตอนนี้ครับพวกเหล่าลูกกระจอกภายในเกาะโจรสลัดเนี่ยฮึกเหิมมากครับแม่งไม่ได้เกรงกลัวกราฟสักเท่าไหร่เลยนะพอเห็นว่ากราฟอ่อนแอลงเนี่ยเฮ้ยพวกเราก็อาจจะกำจัดกราฟได้เหมือนกันเว้ยกราฟอ่อนแอลงแล้วโอกาสเป็นของพวกเราแล้วที่เราจะได้สร้างโชคครั้งใหญ่เว้ยค่าหัวของกราฟที่องค์กรคอสเกลมันตั้งเนี่ยคือสามมงกุฎเหมือนกับพวกพลเรือเอกเลยเว้ยราคามูลค่า สามพัน ล้านเบลีเลยเว้ยโคตรโหดเยอะเกินนะอาโอคีครับผมพุ่งเข้าไปที่จะโจมตีใส่กราฟครับอาโอคีก็บอกครับว่าแกไปให้พ้นเลยนะไอ้พวกกระจอกไอ้พวกลูกกระจอกต่อให้พวกแกเนี่ยจะมัดมือมัดแขนมัดขากราฟหรือยังไงก็ตามแต่นะมันไม่สามารถทำอะไรกราฟได้ไม่สามารถฆ่ากราฟได้หรอกนะอาโอคีพุ่งเข้าไปและใช้ท่าถุงมือน้ำแข็งครับผมห่อหุ้มมือตัวเองด้วยน้ำแข็งประมาณนั้นครับซึ่งกราฟเองเนี่ยก็จ้องอาโอคีครับผมพร้อมที่จะรับการโจมตีอยู่แล้วนะเหตุการณ์ตัดไปที่การย้อนอดีตสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับเป็นกราฟในวัยหนุ่มครับที่แบบหนุ่มมากหนุ่มจัดๆเลยนะส่วนอาโอคิเองก็เป็นเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่มเหมือนกันนะครับกราฟก็พูดขึ้นมาครับว่าฮะอะไรนะแกเนี่ยอยากจะมาเป็นนักเรียนของฉันอยากจะมาเป็นลูกศิษย์ของฉันอย่างนั้นเหรออย่ามาขโมยอิสรภาพของฉันสิวะถ้าอยากจะเรียนเนี่ยก็ไปหาคนสอนคนอื่นสิเว้ยอาโอคิก็บอกครับว่าเออจริงๆแล้วเขาก็ไปเรียนรู้สิ่งอื่นๆมาจากคนอื่นแล้วนะตอนนี้เนี่ยฉันอยากจะมุ่งสู่ระดับต่อไปอยากจะเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยให้ฉันเนี่ยได้เป็นนักเรียนของคุณเถอะนะดูเหมือนว่ากราฟเองเนี่ยจะยังไม่ค่อยอยากมีลูกศิษย์อะไรสักเท่าไหร่ครับและกราฟก็บอกว่าหุบปากซะไปไกลไปแล้วเราก็จะเห็นว่าสองคนนี้ครับกำลังพยายามต่อยเรือรบอยู่ครับโดยกราฟเนี่ยต่อยเรือรบบุบเลยครับผมต่อยบุบต่อยบุบนะครับโดยกราฟก็บอกว่าอย่าใช้ฮาคินะเว้ยมิฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการฝึกหรอกนะ ซึ่ง อาโอคิเองนะครับผมก็ต่อยแบบที่ไม่ใช้ฮาคิเหมือนกันครับแต่อาโอคิก็มีการบ่นๆนะครับว่าต่อยไปก็ไม่เห็นจะยุบเลยนะผม <laughs> ต่อยไปเนี่ยเรือไม่ค่อยสะดุ้งสะเทือนสักเท่าไหร่เลยนะแต่แล้วครับพอเวลาผ่านไปครับอาโอคิเองเนี่ยก็ต่อยได้ดีขึ้นอย่างมากครับผมเสียงดังพอๆกับที่กราฟต่อยได้เลยครับตุ้มตามตุ้มตามอะไรกันไปครับในเวลาต่อมาครับกราฟกับอาโอคิเริ่มสนิทสนมกันขึ้นครับกราฟก็เริ่มที่จะมีการเล่าเรื่องส่วนตัวให้อาโอคิฟังครับกราฟก็บอกครับว่าลูกชายฉันมันบ้ามากเลยเว้ยมันกลายเป็นนักปฏิวัติไปแล้วให้ตายสิและยิ่งไปกว่านั้นนะหลานชายของฉันเนี่ยบันดันบอกว่าอยากจะเป็นโจรสลัดซะอีกโอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยอาโอคิเองที่โดนกราฟตะคอกใส่อารมณ์อยู่นะครับอาโอคิเองก็แบบทำหน้างงๆเหมือนกันนะครับว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของเขาไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วก็กลับมาที่ปัจจุบันครับทั้งกราฟและอาโอคิครับผมหมัดของทั้งคู่ใส่สวนซึ่งกันและกันครับกราฟต่อยหน้าอาโอคิอาโอคิก็ต่อยหน้ากราฟครับเป็นการระเบิดพลังฮาคิครับผมซึ่งเราก็จะเห็นแบบว่ามีออร่าของสายฟ้าสีดำปะทุขึ้นมาด้วยนะซึ่งจากการโจมตีครั้งนี้ครับทำให้เกิดแรงระเบิดครั้งใหญ่เลยครับผมแบบน่ากลัวครับผมสายฟ้าสีดำนี่พุ่งพล่านมากครับทั้งกราฟและอาโอคินั้นต่างก็กระเด็นกันไปทั้งคู่เลยครับโคบี้ก็ตะโกนครับว่าโอ้ยพลเรือโทกราฟเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อาวาโลปิซาโลครับที่เป็นเกาะอยู่ในครับก็มีการพูดเยอะแยะนะครับว่าเฮ้ยด่วนว่าความหวังที่พวกแกจะหลบหนีได้รู้สึกว่ามันช่างลิบหลีซะเหลือเกินนะที่นี่คือเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเว้ยถ้าเกิดว่าพวกแกเนี่ยเอานิ้วมาจิ้มที่เกาะโจรสลัดแห่งนี้เอานิ้วมาจิ้มที่รังผึ้งแห่งนี้เนี่ยมันก็จะมีโจรสลัดจำนวนมากออกมาเว้ยแล้วคิดหรือว่าไอเรือที่มันออกจากฝั่งไปแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยอย่างนั้นเหรออย่าประเมินพลังของฉันต่ำไปสิวะตอนนี้ครับสำหรับคนที่อยู่ในเรือครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าฮิบาริเนี่ยน้ำแข็งละลายหมดแล้วครับแต่ก็ยังมีอาการหนาวสั่นอยู่นะผม ฮิบาริก็เป็นห่วงรุ่นพี่โคบี้นะครับว่ารุ่นพี่โคบี้อยู่ไหนนะผมขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะคูจากุก็บอกครับว่าเออนะไม่ต้องห่วงหรอกทุกคนเนี่ยกำลังจะกลับมาหาพวกเรานี่แหละฉันเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งใจเหมือนกันนะที่เธอไม่ได้เป็นอะไรนะฮิบาริแต่แล้วครับทางด้านปิซาโร่เนี่ยก็พยายามที่จะเล่นงานเรือของกาที่กำลังแล่นออกไปนะครับเขาก็พูดครับว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยยังต้องการชื่อเสียงยังต้องการเป็นที่รู้จักเว้ยแล้วบอกอะไรให้นะพาดหัวข่าวสำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการพาดหัวข่าวว่าพลเรือโทกาผู้มีชื่อเสียงที่มาพร้อมกับกองทหารวัยรุ่นเนี่ยพยายามที่จะช่วยวีรบุรุษอย่างโคบี้ถูกกำจัดอย่างน่าอเนจอนาถที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของกัปตันเรือลำที่สี่ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอย่างอาวาโลปิซาโลยังไงล่ะ <laughs> ซึ่งโคบี้เองก็เห็นว่ามือยักษ์ใหญ่เนี่ยกำลังจะไปตีใส่เรือของกราฟนะครับผมโคบี้ตกใจมากครับแต่กราฟที่นอนอยู่นะครับผมก็บอกครับว่าเฮ้ยโคบี้ใจเย็นๆไว้ลูกไม่ต้องโลกลูกสงบสติอารมณ์ไว้ฉันจะบอกอะไรให้นะยังไงแล้วความยุติธรรมก็ต้องเป็นฝ่ายชนะเว้ยอ่ะแล้วก็เป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับเรียกว่าเป็นตอนที่ลุ้นระทึกในทุกช็อตเลยนะ เอาใจช่วยกราฟว่ากราฟจะเป็นยังไงต่อไปวะเนี่ยนะ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ ใครคิดเห็นยังไงเชียร์กราฟยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดิเช่นเคยนะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ